ถ้าจับเอวมันปุ๊บ รูปนี่แหละเนี่ย ทางตรงนี้เป็นเสี้ยนอ่ะจับดู รูปดู
อ๋อ
อันนี้มันจะพร้อมเพาะ
ครับ
นี่ถ้าตัวนี้ยังไม่พร้อม หนูรูปที่มันก็จะลื่นผิดกัน
มันจะลื่นใช่ไหม
ไอ้นี่ก็เริ่มมีรังไข่หน่อยแล้วแหละมันยังไม่เป็นเสี้ยนเลย
ครับ
นี่ ถ้ามันไม่พร้อมไข่ มันไม่สร้างรังไข่ตัวเนี้ยมันจะลื่นเห็นไหม
อืมจะลื่นครับ
ผิดไหม
ต้องให้สากๆเนาะเป็นเหมือนกระดาษทรายใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นกระดาษทรายแบบ
โอเคครับ
หัวสิวเสี้ยนน่ะแบบเป็นรูปไปให้มันทิ่มอย่างนั้นนะ
ครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม บ่อกบนะครับ ที่ไหนครับป้า
ที่ หมู่5ห้วยใหญ่ยางงามค่ะ หมู่5ห้วยใหญ่ยางงามตำบลมหาชัย อำเภอชัยงามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ครับผม วันนี้มาขอความรู้จากป้าแดงนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้ผ่านเข้ามานะครับ ก็เลยมาขอความรู้จากป้าแดง ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้อนรับสำหรับลูกบ่อลูกค้านะครับ ก็ยังมีที่โคกหนองนาของป้าแดงอีกนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปดูตรงจุดนั้น ครับนี่ก็จะเป็นสถานที่เก็บ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ครับ
แม่พันธุ์ยังไม่คงที่
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ แม่พันธุ์ค่ะแต่ว่าเป็นพันธุ์สาวเนาะแต่ถ้าพันธุ์เพาะได้มันก็จะมีอยู่ค่ะเพราะว่าเอามารวมกันเนาะพ่อพันธุ์ที่เพาะได้โอ้
พันธุ์สาว <laughs>
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เนาะนี่คือพ่อพันธุ์ที่เพาะได้เนาะ
อ๋อนี่
นี่ เราก็จะดูตรงนี้ว่าถ้ามันสากเนี่ยแสดงว่ามันมีไข่ต้องให้สากเป็นตรงนี้เป็นหนามจริงๆเลยนะตรงเนี้ย
สวย
ครับผม
รูปตรงเนี้ยคือพร้อมเพาะเลยเนาะ
ครับ
ไอ้นี่ก็พร้อมเพาะเนาะไอ้นั่นมันเป็นรุ่นยังไม่พร้อมเพาะ
ครับ แล้วก็จะคัด ตัวที่พร้อมมาเพาะใช่ไหมครับ
ใช่ตัวที่พร้อมคัดเพาะถ้าที่ไม่พร้อมเพาะไม่ได้
อื
ก็อย่างเช่นตัวผู้เหมือนกันค่ะ
ม อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็ก อันนี้มาดู
เริ่มตัวผู้
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้เนาะตัวผู้ก็จะอยู่สูงหน่อยมันโดดเด่น ตัวไหนที่มันพร้อมเนาะตัวผู้ถ้าความพร้อมแล้วต้องใช้อย่างนี้
<laughs>
ถ้ากอดแน่นแน่นไม่ปล่อยนะ
ครับ
พร้อมตัวผู้พร้อม
ครับผม
ถ้าละแหย่ไปอย่างนี้ปุ๊บตัวผู้ไม่เกาะมันไม่เกาะมือเราก็แสดงมันไม่พร้อมถ้ากอดแบบเนี้ยดึงไม่ออกอย่างเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่าพร้อมเต็มที่ที่จะผสมพันธุ์นะ
ครับผม ครับ
โอเค
ครับ ได้
นี่
เรียนรู้ ในการดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม อ่ะมีโทรศัพท์ป้า <laughs> เดี๋ยวผมก็ทำการถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมถ่ายทำไปเรื่อย ครับตัวนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู อันนี้เป็นลูกกบนะครับ ที่ป้าแดงได้เก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ
ยาวยาว
นี้เป็นแม่พันธุ์ ที่เป็นแม่พันธุ์สาวกับแม่พันธุ์ที่พร้อมไข่ครับก็จะมาผสมกันก่อนนะครับเอามาไว้ที่เดิมที่เดียวกันก่อน
กองไม้
ครับเราจะพาดู
กำลังสอน เขาแป๊บนึง ที่
ฟาร์มนะครับผม ฟาร์มที่นำกบนำลูกกบมาให้ พ่อค้าแม่ค้ามาดูอยู่ตรง ด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อกบ สามารถขายเป็นกิโลนะครับผมตอนนี้ขายได้แล้วครับ ป้าแดงครับนี้เลี้ยงชุดนี้เลี้ยง60กว่าวันใช่ไหมครับ
67 วันค่ะ
บ่อนี้เลี้ยง
ขาย สามารถขายได้
67 วัน
โลละ70 บาท ราคาหน้าฟาร์มนะ
ครับผม
ราคาหน้าฟาร์ม70 บาท
67วันนี้ ประมาณกี่ตัวโลแล้วครับตัวนี้
ก็อยู่ประมาณ4 ตัวโลค่ะ
มัน4ตัวโลครับผม ถือว่าโตไวมากเลยครับ
ค่ะ
กบชุดนี้ก็จะเป็น พันธุ์อะไรครับ
ไอ้นี่มันจะเป็นพันธุ์ฟอกผสมกับพันธุ์ พันธุ์ของอีสานเนาะมันเป็นพันธุ์ลายของอุบลของอีสานแถวอุบลเนาะมาผสมพันธุ์ฟอกของอุดฟาร์มปลา
อ๋อครับผม
แล้วมันไอ้นี่มันคือลูกผสมหมดเลยค่ะ แล้วมันจะโตไว เพราะว่าลูกเนี่ย ถ้าใครอยากจะเลี้ยงอยากไปคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะได้เลยเพราะว่ากบชุดเนี้ยถูกผสมมาแล้วโตไวมากเลย
อ๋อครับผม
แล้วก็ การเลี้ยงกินอาหารหรือกินอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ว่ากินอาหารอย่างเดียวนะมันกินพวกพืชได้ด้วยอย่างเช่นแห
ครับ
นแดงแหนเขียวอะไรเงี้ย มันกินได้
ครับผม
ช่วยได้แล้วมันก็จะโตไว อาทิตย์นึงกินสัก2-3 ครั้งนะแหนนะมันจะโตไวแล้วก็ให้อาหารมันกินไปเรื่อยๆนี่ป้าให้อาหารแค่
ครับ
ถ้าโตประมาณเนี้ยวันแค่ละ1 ครั้ง วันละ1 ครั้งตอนเย็นนะ ต้องให้กินให้อิ่มที่สุดเลย
ครับผม
เย็นนึง
ครับ
แค่มื้อเดียวอย่าไปเลี้ยงมันมากมายมันก็โตตามวัยของมันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปอัดเลยหัวอาหารเอาประมาณแบบ
ครับผม
ตามวัยของเขา
เอาใบของเขา
เนาะ
จ้ะ
ใช่ถ้าถามว่าการเลี้ยงกบเนี่ย มันจะเลี้ยงง่ายมากง่ายที่สุดเลยที่เลี้ยงมานะพวกสัตว์น้ำเป็นปลาเป็นอะไรก็เลี้ยงมาแต่ การที่แบบได้ดีที่สุดคือเลี้ยงกบเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
แต่เขาลึกๆบางคนก็บอกโอ้ท้อการเลี้ยง มันขาดทุน มันอะไรอ่ะที่แบบว่า มันต้องมาเรียนรู้เรื่องการให้อาหารของมันอีกอย่างหนึ่งการ
ครับ ต้องมาเรียนรู้ก่อนเนาะว่าการให้อาหารในแต่ละรุ่นต้องให้
ใช่ ต้องมาเรียนรู้ก่อน อ่า
ขนาดไหนไซส์อะไร
ใช่ ต้องศึกษาก่อนการเลี้ยงถ้าไม่ศึกษาก่อนหรือ
ครับผม
การเลี้ยงของมันเนี่ยแหละที่มันจะทำให้เรา ขาดทุนหรือไม่ขาดทุนการเลี้ยงดูของมันเนี่ยต้องศึกษาก่อน
ครับผม
ก่อนที่คิดจะเลี้ยง
ครับ
ถ้าถามว่าถามป้าเนี่ยนะเพราะป้าทำมาเนี่ยเกือบ8 ปี9 ปีแล้ว คือว่าไม่เคยท้อไม่เคยท้อนะและไม่ถอยด้วยเพราะว่า
ครับผม
เราเพาะเองเลี้ยงเองปล่อยเอง
ครับ
กำไรได้ถ้าใครเรียนรู้นะถ้าได้ทำตัวเนี้ยแล้วจะชอบได้จะติดใจว่ามันได้จริง
ครับผม ครับ
ได้จริงๆ
เราก็ต้องสิ่งแรกคือเราต้องตั้งใจทำ
อ่า ใช่
เนาะเราอย่าไปย่อท้อเราเจอปัญหาอะไรเราก็ต้องตั้งใจทำศึกษาไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วเลี้ยงไปแล้วเรียนรู้ในตัวไป
จนกว่าเราจะพบ ครับผมเราเรียนรู้ในตัวไปนะครับโอเคครับผม
อ่า ใช่การเลี้ยงดูมันอะค่ะ
ครับ
อ่า
นี่ครับก็จะได้เป็นข้อมูลที่
คร่าวๆไปก่อนเนาะ
คร่าวๆไปก่อนเนาะแต่ก็มีประโยชน์อย่างมากมายเลยครับสำหรับผู้เลี้ยงผู้คิดที่จะเลี้ยงกบนะครับสำหรับมือใหม่
อ่า ใช่ อ่า ใช่ ถ้าอยากจะเลี้ยง จริงๆหรือ อยากขยายพันธุ์อยากเลี้ยงที่เยอะๆน่ะ ก็มานะแล้วก็สอนให้
ครับผม
การเพาะการเลี้ยงดูอะไรเรามีวิธีสอนให้ทุกคนเลย
อ๋อครับผม
อ่า ไม่ห่วงไม่ห่วงคืออยากให้
ก็
เลี้ยงอยากให้มีรายได้กันทุกคนนะ
ครับผม
อ่า
ก็จะมาที่นี่เนาะ
มาที่นี่สอนให้ฟรี
ครับผม
สอนให้ฟรีแล้วก็ ถ้าชอบนะอ่า
เดี๋ยวจะ ป้าแดงจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับก็ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับไว้ให้ผู้ชมติดต่อกับป้าแดงโดยตรงครับ
อ่า
ว่าต้องการเรียนรู้ต้องการศึกษาในการเลี้ยงกบที่ถูกวิธีถูกต้องนะครับผม
อ่า
เพราะว่าป้าแดงนี่เขาเลี้ยงกบแล้ว โตไวมากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับได้ความรู้มากมายเลยครับวันนี้ ขอบคุณป้าแดงมากเลยครับ พอจำเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว <laughs> ลองดูอีกลองดูอีกทีนึงเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> โอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมตอนนี้
เนาะแป๊บนึง
ก็มีเบอร์ ส่วนตัวแต่บางครั้งเนาะบางทีก็อาจจะหลงลืมกลัวผิดพลาดนะครับสักครู่นะครับผม
อ่าใช่ มี095 875 2431เพราะว่าเบอร์นี้จะไม่เปลี่ยนเลยค่ะใช้อยู่เบอร์เดียวนี่แหละค่ะ
ครับโอเคครับผมจะ พิมพ์ด้านล่างไปให้นะครับ ลองลื่นนะครับ
ฟอกเนี่ยมันผสมฟอกมาก แต่มันอย่างนี้นะมันฟอกมากโอ้ยลูกฟอกอะ ลูกฟอกลูกไม่ค่อยดก
อืม
จะให้คัดพันธุ์นี้ไว้เอ้า
ลายลาย
ตัวนี้มัน
นี่ป้าแดงกำลังทำการตักลูกกบใส่กระสอบอยู่นะครับใส่กระสอบถุงปุ๋ยอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยป้าแดงก่อนนะครับ กบครับผม เต็มกระสอบเลยป้ามัดเลยครับ ครับ เราจะทำการใช้ถุงกระสอบครับมัดกบให้แน่นๆนะครับผม
มัดกบที่ไหน
มัดกระสอบให้แน่นๆครับ
ไม่ถึง10 โล
ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวตักใส่อีกฮะ
ไม่ถึง10 นะ
วันนี้ได้ความรู้จากการเลี้ยงกบและพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็เลย ขอรับกบไปดูแลบางส่วนนะครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณป้าแดงมากๆเลยครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ การดูแลการดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ว่า ความสมบูรณ์ของการที่จะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเพาะนั้นเป็นอย่างไรนะครับผม ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครสนใจถิ่นเกษตรบ้านเราแบบแนวนี้นะครับผมช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ นั้น 26แล้วก็นี้อีกกิโลฮะ
26 โล 20 เป็น46 โล
46 โลโอเคครับ <laughs>
46 โล